ได้เห็นตัวอย่างกันไปแล้วนะคะสำหรับกรณีที่ประสบความสำเร็จจากนโยบายตั้งเป้าหมายอุตสาหกรรมนะคะทำให้เกิดอุตสาหกรรมเป้าหมายที่รัฐบาลต้องการจะเน้น แล้วประเทศใดประสบความล้มเหลวจะเป็นบทเรียนให้กับไทยได้อย่างไรบ้างคืนนี้คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะคงจะต้องทบทวนนโยบายอุตสาหกรรมเป้าหมายก่อนนะคะอาจารย์
คุณณัฐาครับคราวที่แล้วเราคุยกันนะครับมีหลายประเทศสร้างชาติขึ้นมาพัฒนาเศรษฐกิจขึ้นมาได้ด้วยการพัฒนาอุตสาหกรรมเป้าหมายนะครับญี่ปุ่นทำรถยนต์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเกาหลีใต้ทำรถยนต์ทำอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ต่อเรือต่างๆเหล่านี้เป็นตัวอย่างความสำเร็จแต่วันนี้นะครับเราก็จะเห็นว่า อุตสาหกรรมเป้าหมายนั้นทำได้ก็ดีแต่ว่าทำแล้วไม่ง่ายนะครับขอยกตัวอย่างประเทศใกล้ตัวเรานะครับที่ทำแล้วไม่ค่อยสำเร็จอย่างเช่นมาเลเซียทำอุตสาหกรรมรถยนต์อินโดนีเซียก็จะมีตัวอย่างน่าสนใจเหมือนกันครับ
กลายเป็นเพื่อนบ้านในอาเซียนทั้งนั้นเลยนะคะมาเลเซียเกิดอะไรขึ้นคะทำไมถึงไม่ไปถึงความฝันที่ตั้งไว้
คุณณัฐาครับคนไทยคงรู้จักนายกรัฐมนตรีมาเลเซียมหาเทมูฮัมหมัดนะครับซึ่งเป็นคนมีวาทะที่คึกคักนะครับเข้มแข็งแล้วก็มีเรื่องชวนคิดต่างๆมากมายมหาธีมีความฝันนะครับว่าอยากจะเห็นรถยนต์มาเลเซียเป็นรถยนต์ที่ผลิตในมาเลเซียด้วยคนมาเลเซียเองนะครับแล้วในเวลาเดียวกันมหาธีก็เป็นคนที่อยากจะส่งเสริมให้คนมาเลนะครับมีความเป็นอยู่ดีมากกว่าคนชาติอื่นที่อยู่ในมาเลเซียไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนอินเดียก็จึงมีนโยบายที่เรียกว่านโยบายภูมิบุตรานะครับที่ ทำให้คนมาเลเซียได้เปรียบนะครับ มหาเทก็เอา2นโยบายนี้มาผสมกัน ก็หวังว่าจะสร้างรถยนต์มาเลเซียด้วยคนมาเลไม่ใช่คนจีนในมาเลเซียหรือว่าคนอินเดียในมาเลเซียนะครับ ก็ไปร่วมทุนนะครับระหว่างรัฐวิสาหกิจกับต่างประเทศก็คือบริษัทรถยนต์จากญี่ปุ่นก็จะหวังพัฒนารถยนต์มาเลเซียคือรถยนต์โปรตอนนะครับรถยนต์โปรตอนนั้นก็สร้างขึ้นมาจากเทคโนโลยีของญี่ปุ่นนะครับมาเลเซียไม่ได้บังคับให้ต้องส่งออกรถยนต์เหมือนกับที่เกาหลีใต้บังคับว่าทำรถยนต์ต้องส่งออกให้ได้นะครับผลก็คือหลังจากพัฒนามานานรถยนต์มาเลเซียไม่ได้ไปไหนเสียเงินเสียทองรัฐบาลไปเยอะนะครับก็ได้รถยนต์มาเลเซียจริงแต่ว่าคือรถยนต์ญี่ปุ่นปิดป้ายมาเลเซีย ทุกวันนี้ก็ยังไม่สามารถแข่งขันได้ในเวทีโลกตรงกันข้ามกับประเทศไทยเราไม่ได้ตั้งเป้ารถยนต์แบบมาเลเซียว่าต้องเป็นรถยนต์แห่งชาติแต่เรากลายเป็นศูนย์กลางส่งออกรถยนต์ของภูมิภาคนี้คุณณัฐาครับด้วยความที่มาเลเซียมีพื้นฐานเรื่องอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และก็ไอทีมาเลเซียจึงประกาศโครงการใหญ่โดยนายกมหาธีมูฮัมหมัดอีกเช่นเคยนะครับมาเลเซียตั้งบริเวณเขตเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่เรียกว่า Multimedia Super Corridor มีระยะทางตั้งแต่ตึกเปโตรนัสนะครับในกัวลาลัมเปอร์ยาวไปถึงสนามบินมาเลเซียแห่งใหม่ พื้นที่ใหญ่มาก 750 ตารางกิโลเมตรนะครับหวังว่าอุตสาหกรรม IT ตัวนี้จะขับเคลื่อนให้มาเลเซียเร่งเครื่องเข้าสู่ความเป็นประเทศพัฒนาแล้วนะครับโดยชักชวนบริษัทข้ามชาติมาลงทุนบริษัทยักษ์ใหญ่ เชิญคนเก่งๆนะครับในระดับโลกมาเป็นที่ปรึกษาแต่ว่า 20 ปีผ่านไปไม่บรรลุเป้าหมาย ปัญหาเหมือนกันกับกรณีของอุตสาหกรรมยานยนต์ อุตสาหกรรมพวกนี้ทำยากนะครับ และการจะทำนั้นจะต้องมีปัจจัยพื้นฐานว่าประเทศเราทำไมจึงเหมาะที่จะทำอุตสาหกรรมยานยนต์หรืออิเล็กทรอนิกส์ ถ้าไม่เหมาะแล้วไปฝืนทำมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ การดึงดูดการลงทุนก็เกิดขึ้นบ้างแต่น้อยมากนะครับ การที่มาเลเซียไปเชื่อ คำชักชวนนะครับของบริษัทที่ปรึกษาที่ไปจ้างมาศึกษาบริษัทต่างชาติ ไม่ได้วิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งอย่างมาเลเซีย เข้มแข็งพอผลก็คือความล้มเหลวก็เกิดขึ้นนะครับ
ตัวอย่างอื่นจากประเทศอื่นๆในอาเซียนนะคะอาจารย์ที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะคะ
ก็คือประเทศอินโดนีเซียครับ เราคงจำได้ว่ามีประธานาธิบดีอินโดนีเซียคนหนึ่ง คือ BJ ฮาบิบี ฮาบิบีเป็นคนที่ไปเรียนวิศวะนะครับ มาจากเยอรมนีไปเรียนทำเครื่องบิน กลับมาก็อยากเห็นอินโดนีเซียเป็นศูนย์กลางการผลิตเครื่องบินนะครับ ลงทุนลงแรงไปเยอะมากนะครับ ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อผลิตเครื่องบินเล็ก แต่สุดท้าย 20 ปีผ่านไป ก็ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง เพราะว่าอุตสาหกรรมการบินนั้นเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงแข่งขันกันมาก อินโดนีเซียไม่ได้มีพื้นฐานอะไร นอกจากความอยากจะเป็นศูนย์กลางของการผลิตเครื่องบิน แต่ก็พบว่าไม่สามารถแข่งขันได้กับหลายประเทศก็เป็นกรณีล้มเหลวอีกกรณีหนึ่งนะครับ
ความแตกต่างที่เกิดขึ้นระหว่างมาเลเซีย อินโดนีเซีย กับทางกลุ่มเอเชียตะวันออก ญี่ปุ่น ไต้หวัน และเกาหลีใต้ที่ประสบความสำเร็จคืออะไรคะ
อย่างแรกก็คือพัฒนาอุตสาหกรรมต้องพัฒนาเทคโนโลยี แล้วใช้เวลานานมากนะครับ รัฐบาลของประเทศต่างๆนะครับ จะต้องเป็นรัฐบาลที่อยู่ยาวนะครับ อยู่ยาวพอที่จะทำอุตสาหกรรมให้สำเร็จได้ ซึ่งมาเลเซียกับอินโดนีเซียก็อยู่ยาวเหมือนกัน แต่รัฐบาลจะต้องเก่ง เลือกอุตสาหกรรมให้ถูก และจะต้องสะอาดด้วยก็คือไม่รับสินบนไม่รับใต้โต๊ะ เพราะว่าการทำนโยบายอุตสาหกรรมนั้น ให้อุตสาหกรรมนั้นไม่ให้อุตสาหกรรมนี้ ให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้เงินให้เปล่าต่างๆ ถ้าไม่มีความสะอาดพอใต้โต๊ะเกิดขึ้นเยอะนะครับ จะทำไม่สำเร็จ และมาเลเซียกับอินโดนีเซียพลาดไปด้วยจุดพวกนี้ด้วยนะครับ เอกชนของประเทศนะครับจะต้องมีความท้าทาย อยากสู้ เช่น เกาหลีใต้อยากเอาชนะญี่ปุ่น สิงคโปร์อยากเอาชนะประเทศต่างๆ ของพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ รัฐบาลจะต้องส่งเสริมเอกชนนะครับ แต่ต้องไม่อุ้มอย่างเดียว แต่ไม่ผลักให้ไปแข่งกับต่างประเทศ จนกลายเป็นอุตสาหกรรม เท่าทารกซึ่งแข่งไม่ได้อยู่ดีนะครับ ประเทศที่อยู่รอดได้นะครับ คือประเทศที่ต้องมีหัวจิตหัวใจในการต่อสู้ เพราะมีความจำเป็น มีภัยคุกคาม เช่น เกาหลีใต้นะครับ ถูกภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือ ถ้าไม่สามารถพัฒนาเศรษฐกิจได้ ก็อาจจะเสร็จเกาหลีเหนือนะครับ ไต้หวันก็ถูกจีนคุกคามนะครับ ส่วนสิงคโปร์ก็ดูเหมือนเป็นลูกไก่ในกำมือ แม้แต่น้ำประปานะครับ น้ำดื่มยังต้องพึ่งมาเลเซีย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสิงคโปร์พัฒนาเศรษฐกิจไม่สำเร็จ สิงคโปร์ก็อยู่ไม่ได้ นี่คือปัจจัยที่ทำให้ประเทศเหล่านี้ต้องสู้ ในขณะที่มาเลเซียอินโดนีเซียนั้นมีแรงกดดันในเรื่องนี้น้อยกว่าครับจึงไม่ประสบความสำเร็จ
ไทยควรจะได้เรียนรู้อย่างไรบ้างคะอาจารย์
สรุปเบื้องต้นก่อนนะครับว่านโยบายอุตสาหกรรมเป็นสิ่งที่ดีแต่ทำยากนะครับถ้าทำได้ก็ดีแต่ว่าล้มหายตายจากกันไปเสียเงินเสียทองทำไม่สำเร็จเยอะนะครับจริงๆแล้วตัวอย่างความล้มเหลวมากกว่าตัวอย่างความสำเร็จด้วยซ้ำถ้าจะทำนะครับจะต้องมุ่งมั่นสูงมากรัฐและเอกชนจะต้องเก่งทั้งคู่และจะต้องร่วมมือกัน สำหรับประเทศไทยจะต้องทำกันยังไงต่อไปนะครับติดตามในสัปดาห์หน้าครับ
ค่ะสัปดาห์หน้านะคะมาดูกันต่อว่าแล้วแนวทางที่ไทยจะต้องเดินหน้าเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมเป้าหมายควรจะเดินอย่างไรนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ